พวกโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยบางทีมันใช้ทั้งวัน แบตมันไม่พอ
ดิฉันชาร์จค้างไว้เลยทั้งวัน
จริงเหรอ
จริงยกเว้นเนี่ยมาจัดรายการก็ถอดออกมา
เอ้าแล้วเวลาเราจะเดินไปที่ข้างนอกอะทำไงอะ
ก็ต้องรอให้เต็มก่อนแล้วค่อยค่อยถอด
หรือไม่ก็ต้องถอดกลางคันใช่ไหมโอ้โหลำบากเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีจริงๆแล้วมันมี power bank นะที่เอาไว้ชาร์จแบตได้แต่บางครั้งมันก็ต้องชาร์จแบบมันก็มีสายอ่ะคือต้องระยงระยางไปด้วยเหมือนสายน้ำเกลือไงอย่างนั้นเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีแท่นชาร์จแบบหนึ่งที่มันเป็นแท่นชาร์จไร้สาย
เหรอเป็นยังไง อ๋อ อ่าอ่าอ่า นึกออกนึกออก ไร้สายด้วย
โอ้โหนี่
แล้วแบตมันจะเข้าไหม
เข้าสิแค่วางไว้เฉยๆเขาบอกว่า
เข้าเหมือนกันใช่ไหม โอ้โห
แบตเข้าแน่นอน
โหอย่างนี้ต้องรีบไปซื้อแล้ว
ครับไปยังไงไปติดตามได้จากในบอมอาทิตย์เลยครับ
ค่ะเชิญได้ในช่วงของ ไอ ที Refresh นะคะแล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพาไปรู้จักเทคโนโลยีไร้สาย ไม่ใช่ไร้สายธรรมดา เพราะว่าเป็นการชาร์จแบบไร้สาย เทคโนโลยีนี้บางคนคิดว่ามันใหม่มาก จริงๆแล้วมันไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเลย มีมาสักพักแล้วแต่ไม่ดัง มีตั้งแต่สมัยมือถือเก่าๆอย่าง Palm Pre บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยว่า Palm Pre คืออะไร Palm Pre เป็นมือถือที่มันเก่ามากแล้ว เจ๊งไปนานแล้วไม่มีใครใช้แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยมีการซื้อขายต่อที่ชาร์จ Wireless Palm Pre ด้วยแปลกดี บางคนยังอยากใช้ที่ชาร์จแบบไร้สายเอามาโมดัดแปลง ในปัจจุบันมีมือถือบางรุ่นอย่างเช่น Google Nexus หรือว่า Nokia Lumia ที่มีความสามารถในการชาร์จแบบไร้สาย การชาร์จแบบไร้สายทำอย่างไร การชาร์จแบบไร้สายที่เรียกว่า wireless charging หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่า inductive charging ซึ่งเป็นการใช้ electromagnetic เป็นคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะนำพาไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งโดยไร้สายไม่ต้องมีสายอยู่ระหว่างกัน ดังนั้นมันจะต้องมีตัวส่งแล้วก็ตัวรับนั่นเอง ตัวส่งจะอยู่บนแท่น ตัวรับอยู่ภายในมือถือ ซึ่งตัวรับเนี่ยจะต่อขั้วกันกับแบตเตอรี่มือถือทำให้เวลาคุณนำมือถือมาวางไว้บนแท่นก็จะสามารถชาร์จได้ทันที อย่าเพิ่งคิดว่าเอามือถือถือไว้เฉยๆ แล้วมันมีไฟวิ่งเข้าตลอดเวลาเอ้ยเสียบชาร์จตลอดเวลา แบบนี้เป็นพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่ไม่ใช่แล้ว ผมว่าน่าจะเป็นมือถือเสียมากกว่าสัญลักษณ์ขึ้นผิด ต้องวางบนแท่นอยู่ดี แต่ว่าก็ไม่ต้องเสียเวลาลำบากไปเสียบสาย ส่วนในมือถือบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Samsung ก็ประกาศเปิดตัว เอส โฟร์ ซึ่ง เอส โฟร์ เนี่ยก็มี wireless charging เหมือนกัน แต่ยักษ์ใหญ่ด้านพี่ Apple ยังไม่มี ไม่รู้ว่ายังไง Apple ไม่ชอบใจหรือเปล่า ตรงนี้หลายคนจะเห็นได้ว่า wireless charging หรือชาร์จแบบไร้สาย มีประโยชน์แน่นอน นึกภาพเวลาถ้าเราไป Starbucks แล้วไม่ต้องหาปลั๊กเสียบ อาจจะมีแท่นที่ไหนสักแห่งหนึ่งโอ้มือถือไปแตะวางไว้โอ้ชาร์จได้เลย ต่อไปไม่ต้องคิดถึงสายเสียบชาร์จ สายเสียบชาร์จ จะต้องเอ๊ะมีสายที่เป็นหัวแบบนี้ไหม มันจะดูเป็นอนาคตที่สดใส แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ได้สดใสแบบนั้น เพราะว่ามาตรฐานในการชาร์จแบบไร้สายยังไม่มี ดังนั้นยกตัวอย่าง Google Nexus กับ Nokia Lumia เอามาชาร์จไร้สายแบ่งกันไม่ได้ ของใครของมัน ถ้าคุณจะโมเองเป็น ดี ไอ วาย ทำเองสร้างเองชาร์จเองก็เอาไปใช้ร่วมกับคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้แล้วมันจะดียังไง เนื่องจากไม่มีมาตรฐาน บริษัทมือถือยักษ์ใหญ่หลายบริษัท จึงรวมตัวกัน ไม่ว่าจะเป็น เอช ที ซี Huawei แอล จี Samsung ตอนนี้เขารวมตัวในองค์กรที่เรียกว่า Power Matters Alliance เป็นการรวมตัวกันสร้างมาตรฐานในการชาร์จแบบไร้สายนั่นเอง หวังว่าภายในไม่กี่ปีนี้เราจะได้มีมาตรฐานมาใช้กัน ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีโนเกียอาจจะไปวางแท่นชาร์จของ Samsung ได้ ทีนี้ Starbucks หรือร้านขายกาแฟทั่วไปก็จะ happy แล้วเพราะว่าเราเข้าไปแล้วก็วางเสียบไร้สายได้ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พี่ Apple ยังบอกว่าเรายังไม่รวม เพราะว่า Apple เห็นว่าการชาร์จแบบไร้สายยังไม่ใช่เวลาของมัน อาจจะเนื่องด้วยว่ายังไม่มีมาตรฐานการใช้งานร่วมกัน หรือ Apple บอกได้อีกว่าเอชาร์จไร้สาย แต่คุณก็ต้องเอาแท่นชาร์จไร้สาย ที่มีสายไปเสียบปลั๊กอยู่ดี Apple บอกแล้วจะมีไปไปทำอะไร อันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่ามันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลง ผมว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ถ้าเกิดว่ากลับบ้านแล้วไม่ต้องหาสายพยายามเสียบชาร์จ วางเลยเรียบร้อยไปถึงวางง่วงนอนหยิบโทรศัพท์ชาร์จทันที ตอนนอนหลับวางอยู่บนหัวเตียง หลับพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวาปัดวาบ โทรศัพท์หลุดจากแท่น ตอนเช้ามาไม่มีแบตไปใช้งานเสร็จเรียบร้อยเลย หรือเปล่า ยังไงฝากด้วยไหนๆทำ Alliance เป็นกลุ่มแล้วอย่าลืมคิดด้วยว่าถ้าผมละเมอไปปัดโทรศัพท์เนี่ย คุณจะป้องกันมันยังไง